โอ้หมดแดง
นั่น สามนั่น
ตัวนี้ก็อ๋อเนาะ
เอาแล้วแต่ เออ ดีว่ะ เออ
เอามาใส่เอามาใส่ก่อน
เป็นบ่แต่ เออ
แตกเลย
เป็นวะคนนี้วะ เป็นแล้วเป็นแล้ว
โอ้ยแม่นแล้วของกูว่าตัวก็ได้ อันนี้เป็นผาดาง ติดบ่ มันด้วยไหน ต้นปุ่นสิว่าเทิมหลายกว่า ต้นคู่สาง
เอานี่ก่อนโอ้ตัวนี้ไปเอาตัวพุ่นไปกินกับข้าวก็ได้มันสุก ไป กันมันนี่เลยเออลงเลย เออ ใส่ ตางบ่ดีบ่แต่ เออ ปีนออกปีนออกเออปีนออกเลยเออ
ด้วยนี่เอาลง
อย่าไปเฮ็ดมันแต่เอาไว้หั่นแหละ เออกินเอากินเอา เออ